อ่ะวันนี้มาดูช่างเลย งานแก้ จากอู่ไหนมาทำมาจากอู่อื่นครับต้องมาแก้ ครับเนี่ย นี่แก้งาน ทำไม่รู้ทำจากอู่ไหนนะครับ ช่างเลยมาแก้งานให้ นะครับ อันนี้กำลังติด น่าจะพ่นหลังคา สีพองนะครับ อันนี้ไม่ใช่ได้อู่เราทำนะครับอู่อื่นทำไม่รู้อู่ไหนแต่ว่าเขามาแก้ที่นี่ เพราะของเรารับประกันอยู่แล้วครับ งานแก้ ของอู่อื่นนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าอู่ไหนเหมือนกันแต่ว่าเรา พอดีลูกค้ามา ให้แก้ให้ครับ น่าจะไม่กลับไปแล้ว เพราะว่าน่าจะไม่ผ่านเขาก็เลยมาทำที่นี่ ครับ อู่เรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับ รับประกันสีให้อยู่แล้วรับประกัน ให้อยู่แล้วนะครับ นี่คืองานแก้ สีสีพองวะบวม
สีบวม
สีบวม ลูกพี่ไปไหน ไปนอนแล้ว
ไปนอนนะครับ
<laughs> มารอดบ่ เมาข้างบ่เมาข้างพอบ่ <laughs> โอ้ยเลยลูกพี่ ลูกพี่เมาอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้ ตายตาย ลูกพี่เล่นเมาอย่างเดียวเลยอ่ะ ครับ ลังแปะกระดาษ กระดาษให้ ทางนู้นก็จะแปะเหมือนกันเตรียมพ่นเหมือนกัน นะครับ เตรียมพ่น เดี๋ยวไขข้อสงสัยตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นความร้อนอินฟราเรดนะครับเป็นแบบนี้นี่ อันนี้เปิดนี่ร้อนมากเลยเนี่ย หลอดเล็กนิดเดียวนะครับแต่ร้อนเนี่ย เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่จุดนะครับ อย่างร้อนนะเข้ามานี่เหงื่อแตกเลย ครับ เนี่ยด้านหน้าก็มี ครับ เนี่ย เนี่ย จุดนี้ข้างๆสี่จุด ครับ เป็นตัวทำให้ อบความร้อน ครับของห้องอบ ของเรา นะครับ นี่ก็จะมีห้องพ่นสี อันนี้ตอนนี้ พ่นพื้นแล้ว โอ้สี ไปขัดไปแล้วอ๋ออันนี้เล่นน้ำมาแล้วนู่น อุ้ยขายอะไรขายไข่แล้วมั้งเนี่ย เออ อันนี้ฝากระโปรง โปรงคันนี้ ด้านหน้าป่ะโปรงคันนี้ หนุ่มแดงกำลังทำ อุปกรณ์ ครับโอ้ขายไข่แล้ว ตัวไข่ พ่อค้า พ่อค้าจอดก่อน กินไข่ก่อน บอกขายขายไข่พอดี ขายไข่ขายไข่ หิวแล้วอันนี้ไข่ต้มป่ะ
ครับไข่ปิ้งธรรมดา
อ๋ออันนี้ไข่ปิ้งอันนี้ไข่
ทรงเครื่อง
ต้มเครื่อง ตรงเครื่อง ตรงเครื่องโอ้มีขนมเลยเนี่ย ขนมนี่ เดี๋ยวกัน
เม็ดทานตะวันถึง
ฮะ
เม็ดทานตะวัน
<laughs> ตรงจังหวัดอ่ะ
หกสิบห้าบาทครับ
โอ้โห
ให้เลยนั่งกินเล่น
ว่านั่งกินเล่นมาสิ
งาน
ครับ
รถรถถอยรถถอย
อ้าวอ้าวอ้าว กินไข่ก่อนกินไข่ก่อน ไข่อะไรไม่รู้เนี่ยโอ้ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง เอาใครจะซื้อมาซื้อ เนี่ยซื้อป่ะเนี่ย กินอย่างเดียวเนี่ย โอ้กินจนพุงออกแล้วน่ะ อ่า โอ้ตายแล้วกินจนพุงออกเลย ฮะ กินจนพุงออกเลย โอ้ยไข่ปิ้ง ก่อนกระจกครับ ดูช่างหนุ่ยช่างหนุ่ย อ้าวเอากี่บิวป่ะเนี่ย อ่าเอาถอยแล้วสองเจ้าเลยทีนี้ ลุมลุม พูดข้างในข้างวัด ข้างวัดเบลลี่อยู่ข้างในหน่อยเบลลี่อยู่ ลี่อยู่ข้างใน มองไม่เห็น โอ้คนเบื้องหลายเหรอเนี่ยลงไปเมื่อกี้น่ะ สิบพ่อลอยเหรอ อ่ากระตุกครับ นี่กระตุกครับ นี่ นี่ บางคนไม่รู้จักนะครับนี่เครื่องอะไรครับนี่ครับนี่เห็นไหม นี่ครับ นี่นี่นะครับ นี่ขั้นตอนมันเยอะแยะครับ ทำสีกว่าจะออกมากว่าจะได้นะครับ นี่เห็นไหมช่างหนุ่ยเขาตกแล้ว นี่ใครปวดหลังปวดเอวกระตุกได้ไหมเนี่ยช่างหนุ่ย อ้าวช่างหนุ่ยบอกได้หมด ปวดเอวเจ็บหลังแล้วเนี่ยเครื่องกระตุกเลย จิ้มลงไปสะดุ้งเลย ไม่ถึงยังไม่ถึงเอว ลองจากเลยนะ นี่ชนด้านท้ายนะครับ
ขั้นเนื้อขั้นตัว
ขั้นเนื้อขั้นตัวเลย นี่อุปกรณ์ของเรา โอ้นี่ มีคนถามมาบอกเครื่องกระตุกคืออะไรนี่แหละครับเครื่องกระตุก
เครื่องกระตุก
เออมีคนสงสัยว่าเวลา ดึงออกเขาดึงยังไงดึงแบบนี้แหละครับ เนี่ย ช่างหนุ่ยกำลังสาธิตท่องจันทร์ให้ดู ตุกไหมกระตุกไหม ออกไม่ออกออกไม่ออกนี่มีไฟด้วย เออเห็นไหมอ้าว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 ไม่ติดแล้ว อ่าไม่ติดครับ อืมกระตุกไหมนี่ อ้าวใช้ไม่ได้ อืม อ้าวอีกยี่สิบวิ <laughs> ให้ครบแปดนาทีก่อน ยังไม่ถึงแปดนาทีเลย อ้าว จบอยู่ช่างหนุ่ยนี่แหละ อ้าว อ่านี่แหละครับ ครับ ครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดู ครับ ตั้งวัด